สีขาวก็มา พาโด หนึ่งห้าศูนย์ ตัวท็อปจัดให้อีก หนึ่ง คัน สีขาวมุกสวยๆ พาโด หนึ่งห้าศูนย์ สามจุดศูนย์ ที แซด ปี สองพันสิบเอ็ด หรือว่าพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แน่นอนตัวนี้เป็นตัวท็อปเครื่องยนต์ หนึ่ง เค ดี เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้า ราคานี้นานๆจะมีมาสักทีนี่เป็นตัวท็อป ช่วงล่างถุงลมหลังคาสลูปออโต้นะเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีด ออโต้ สี่คูณสี่ diff lock เป็น full option ขับเรียบก็ได้ ขับลุยก็ดี เป็น เอส ยู วี สมรรถนะสูงที่ขับดีมากๆนะตอบโจทย์ทุกอัตราเร่ง ตอบโจทย์ทุกเส้นทางที่ท่านอยากจะไปพักผ่อนไปเที่ยวไปลุย ใช้งานประจำวันสอศักดาจัดให้กับ Toyota Land Cruiser Prado หนึ่งห้าศูนย์ สามจุดศูนย์ ที แซด ปี สองพันสิบเอ็ด หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เอส ยู วี สมรรถนะสูง สภาพดี มือเดียวสุดยอดจัดไปช้าไม่ทัน